ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะอยู่กับผมกองทัพนะฮะ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Devil May Cry 4 นะฮะ นะผม วันนี้ก็จะพาเล่น mission แรกของเกมนะฮะ เราจะพามาดูระบบอัปเกรดของเกมกันเลยดีกว่านะฮะ item นะของแม่งแพงมากอะ บอกไว้เลยนะ แค่นี้อะ โอ้10,000ฮะ mission start เลยนะไปดูกันเลย ฮะ อธิบายอะไรผมไม่เข้าใจ มึงตาย ยังจำปุ่มไม่ค่อยได้นะ เพราะงั้นไม่ต้องถามนะ นะกด J ค้างไว้นะสำหรับในที่เป็นคีย์บอร์ดนะมันจะเป็นกดช้านะแต่นี่นะมันจะแรงขึ้นนะยิงปืนนะ ปุ๊บ นี่ ผมชาร์จไว้เฉยๆนะ นะมันจะแหลกนิดนึงนะ แบบนะ ตรงนั้นนะฮะ แหลกมาบอกตรง จบนะฮะ นะมันจะแนะนำมาให้เวลากดผ่านประตูอะไรเงี้ยนะ ให้กดตัว L ก็นะหรือไม่ก็ตัว K หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดละ ข้ามไปนะตรงนี้ โดดเนี้ย นะ นะ ปึ๊บ นี่ไหน ปึ๊บแป๊บเดียวต้องรีบเคลียร์นะเกียดเลยนะ ปึ๊บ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  ลำบากนะ ปึ๊บ นี่ นะเรายิงไปทั่วนะ นะ ไม่สนใจแมน ก็ไปกันต่อนะ ไอ้ตรงนี้ลำบากของจริงอะ ไปเถอะ นะ เนี่ยกดลูกศรนะเป็นการปรับเปลี่ยนมุมมองกล้องนะ กระตุกนะผม นะคว้ามา คว้าของใช้ได้ฮะตรงเกมนี้นะ ปึ๊บ นี่นะ อีวิวอะไรทุกอย่างไม่รู้อะผมแปลไม่ได้อะ อันนี้ใช้กับตรงนี้นะ ก่อนขึ้นนะ ทำลายข้าวของก่อนนะเพื่อเก็บของ นะฮะ ปึ๊บนี่เรียบร้อย เนโร่สุดเก่งของเรานะ นะ อันนี้เราจะไม่เข้านะเพราะมันนานนะผมไม่ชอบนะ นะตรงนี้มันจะน่ารำคาญไปสัก นิดนึงนะ โอ้ยฟันกลัวถ้าฟัน มัน ลุยกันต่อ นะเหมือนเดิมนะ นั่นแน่เราต้องรีบเคลียร์นะนี่แน่ นะฮะก็มาลุยกันต่อเลยนะสำหรับ Devil May Cry เมื่อกี้พ่อก็มานะ ก็เลยต้องขอปิดไมค์นะเพราะไม่จากรำคาญเสียงแล้วนะฮะเรียบร้อยนะ ผมพอจะจำได้นะแต่ไม่รู้จะเร็วหรือช้านะแบบนี้นะ ผมเล่นถึง mission 7เฉยๆนะ นะไอ้ตรงหลอดสีฟ้าๆนะ อันนั้นมันจะต้องได้ใช้ด่านหลังๆนะแต่ผมลืมว่าต้องกดตัวหาอะไรนะ I O O ไม่ได้อะผมรู้ว่าผมจำได้แม่น ตรงนี้ผมเล่นนานมากตั้งแต่ mission แรกนะ นะแล้วมาถึงตรงนี้นะ ตัวนี้พวกเป็นตัวพิเศษนะ รอบเดียวไม่ตายต้องใช้2รอบนะ ไอ้ ต้องรีบเคลียร์นะ ไอ้ตรงนี้มันให้เราฟันนะ ฮะเรียบร้อยแล้วนะพาไปแค่ระดับเดียวก่อน เกมนี้มีความกระตุกมากอะผมแนะนำว่าไม่ต้องเล่นเยอะนะ แนะนำอะถ้าเกิดใครจะแคสเกมนี้นะ อย่าปรับระดับไฮดีกว่าผมแนะนำ ที่เหลือเราแค่ต้องลงไปเฉยๆนะ นะ นี่มันจะสีแดงไปถึงตรงนี้แล้วนะอยู่ไหนวะทางออกทางออกทางออก ไอ้อะ ปึ๊บ มึง นี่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  ผมต้องกดยิงรัวๆนะ ไอ้ ต้องตายสถานเดียวนะ ต้องยิงนานหน่อยนะผมไม่ค่อยได้อัพอะไรเฉยๆนะ ปึ๊บนะพอถึงตรงนั้นตรงนี้แล้วเราก็ต้องมาทางนี้นะ M นะเพื่อเรียก เข้ามานะ ก็ มึง นี่ไอ้ เรียบร้อยนะเกรด C นะแรง C พูดผิดนะ ไปลุยกันต่อนะ นะไปกันต่อนะฮะ ปุ๊บนะ ผมไม่มีเกมแชร์แล้วอะเพราะไอเกมนี้เป็นเพื่อนผมมันซื้อให้มานานแล้ว นี่นะตรงนี้นะมีปัญหา นะฟันเล่นได้นะไม่รู้มันมีทำหาอะไรนะไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้ซื้อของนะ เราไม่ต้องมาสนใจ ไปลุยกันต่อเลยนะ นี่นะตรงนี้น่าจะมีบอสนะถ้าจำไม่ผิดนะ น่าสู้กับบอสนะผมจำได้แล้วอะ โอ้ย ไอ้ผมจำได้ผมชอบก่อหน้าบอสแม่งบ่อยๆอะ นี่นะเทคนิคเล่นผมอะ เกาะหน้าแม่งอย่างเดียวอะ เฮ้ยเอื้อ นะไอ้นี่มันบอส โอ้ย บอสตัวนี้สู้ลำบากมากผมจำได้อะ ลืมไปดิฆ่าแม่งอย่างง่ายๆไปแล้ว ปึ๊บนี่ นะยิงอย่างนี้ไม่ค่อยกระดิกนะอย่างนี้ก็ไม่ค่อยกระดิกนะ เฮ้ยอ่ะโอ้ย ไอ้ อุ้ยยังแหลกนะ ไอเทมนะไอเทมตัวเนี้ย yes โอ๊ย ทำร้ายกันทำไมเยอะ เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วอะไรทั้งนั้นเนี่ย โอ๊ย ไม่ น่ะ ไอ้ ต่อคอมโบได้อีกนะอย่างนี้นะ โอ้ยไม่ โดนเผานะรอบนึงอะ ฟันเอานะอย่างนี้ฟันต้อง นะ เราต้องฟันนะอย่างนี้นะ นี่ ผมไม่สนใจ แม่งแล้ว โอ้ย นะถ้าจบตรงนี้ได้นะจะจบขาแรกของเราแล้วเนี่ย วันนี้คือวันตายของมึงแล้ว นะ ตายของมึง
Don't ask.
ของมนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์นะ
Damn thing drives me crazy, though.
ผมแปลไม่ค่อยได้นะ นะ งั้นข้าม ถ้าเราออกไปตรงนี้ได้นะจะจบ mission แล้วถ้าจำไม่ผิดนะ จบแล้วนะ ปุ๊บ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 เนี่ย จบ mission แรกนะ เล่นอย่างยากลำบาก rank C ฮะ B น่ายัง B นะ new นะ ขอ save ไว้อันนี้นะ โอเค นะ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะที่รับชมกันนะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วกดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช anel นี้เพื่อเป็นกำลังใจนะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ บ๊ายบาย